ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตค่ะ
กะกะกะสกรคืออะไร
สกรคือส่งเสริมการเรียนรู้
สกรมาจากไหน
สกรมาจากกศน
กะขาสกรคืออะไร
การส่งเสริมการเรียนรู้ ตลอดชีวิตก็มาจากกศน
สกรคืออะไร
สกรคือสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต
กะคะหนูจะถามว่าสกรคืออะไรคะ
การส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต
ขอบคุณค่ะ กะขาสกรคืออะไร
สกรคือส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต
เอาเริ่มเลยครับ
เอาสกรคืออะไรครับ
สกรก็คือ อาชีพเสริม
เอาใหม่
เอาใหม่
เราคืออะไรครับ
ส่งเสริมการเรียนรู้ของตลอดชีวิต
สกรคืออะไรนะอีกรอบนึง
สกรก็คือการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตค่ะ
โอเคครับผม
ได้สักหนึ่ง เขาถามกะ
ว่า
สกรคืออะไร
ใครเป็นคนถามกะเป็นคนถามเหรอ
ไม่น้องเขาถาม
อ๋อน้องถามใช่ไหม จากนั้นอยู่ทางนี้ดีกว่าเดี๋ยวมันสะท้อนแสง สะท้อนแสงฮะเดี๋ยว
กะขาสกรคืออะไร
คือส่งเสริมการเรียนรู้
หนึ่งสองสาม
กะสกรคืออะไร
สกรคือส่งเสริมการเรียนรู้
โอเคนะครับ เอาได้
กะกะกะสกรคืออะไร
สกรคือส่งเสริมการเรียนรู้
ส่ง
สกรมาจากไหน
สกรมาจากกศน
โอเคครับผม นะ เดี๋ยวพร้อมยังพร้อมยัง
เดี๋ยวมาเรียนที่นี่
ได้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนับนะนับนะ อ้าว หนึ่งสองสามเอาใหม่ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> อ้าวหนึ่งสองสาม
กะขากศ
ถ้าคืออย่างนี้ไม่ต้องนับถ้าพร้อมก็เอาเลย
กะขาสกรคืออะไร
การส่งเสริมการเรียนรู้ ตลอดชีวิต ก็เดิมก็มาจากกศน
โอเคนะครับ
สกรคืออะไร
แค่นั้นใช่ไหมคะ
อ่า
และสกรคืออะไรก็ตอบว่าสำนักงานการศึกษาสำนักงานการเรียนรู้และสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตสำนักงาน
การส่งเสริม
สำนักงานส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิตเลย
แล้วแต่
การเรียนรู้
ประมาณนี้
สกรคืออะไร
สกรคืออะไรสกรคืออะไรนะที่เราสกรคืออะไร
เดี๋ยวซ้อมก่อนเดี๋ยวซ้อมก่อน
สกรคืออะไร
สกรคือสำนักงานการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต
เอา
สกรคืออะไร
สกรคือสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต
โอเคครับ
คะสกรคืออะไรคะ
การส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต
กะคะหนูจะถามว่าสกรคืออะไรคะ
การศึกษาการเรียนรู้การส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต
ขอบคุณค่ะ
เอาเริ่ม
กะค่ะสกรคืออะไร
สกรคือส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต
อ่ะโอเค